สวัสดีครับพี่น้อง นี่เป็น EP แรกครับ ในการซื้อไข่หอยเชอรี่มาเพาะเลี้ยง อันนี้ก็เป็นอ่างครับสำหรับเพาะ มีอ่างเดียวกัน นี่ก็เป็นไข่หอยที่ซื้อมาอนุบาลครับ นี่คือหอยเชอรี่สีทองครับ ซื้อมา300นี่คืออ่างเพาะครับ เพาะได้แล้วประมาณ 4-5 มื้อครับ ก็เริ่มแตกแล้วครับ ก็เริ่มไข่ก็เริ่มฟักแล้วนี่ ตัวทองๆหน่อยๆนี่ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือสีทองนะครับ แต่ว่าในอันนี้คือหอยเชอรี่นาธรรมดา ทดลองเบิ่งครับ ทดลองเบิ่ง เตรียมอ่างเตรียมหยังไว้แล้วครับ ว่าสิเป็นจั่งใดลองเบิ่งครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบ่อดินครับ เตรียมไว้ให้มัน ไข่หอยเชอรี่นานี่เอามาวันที่19ครับ กะเหลืออยู่ประมาณไข่เดียวครับ ไข่เดียว ที่ยังบ่ทันได้เพาะ โอ้ ที่ยังบ่ทันได้แตกออกมา ต้องรอลุ้นครับว่าที่เหลือสิเป็นจั่งใด อันนี้ก็แตกออกมาแล้วครับนี่ ซอยมัน ซอยมัน ซอยมันฟัก ติดจุยๆครับ เอาลงไปเลย สีทองอร่าม ครับผมรอลุ้นกันครับว่าสิเป็นจั่งใด สำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้ครับ